มาสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มกันด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้ อ่าผม อ่า จะมาบอกนะครับผมแนวทางแต่ง <laughs> แนวทางแต่งนะครับเอ่อเป็น Mazda BT ห้าสิบ Pro นะครับผมแต่งแบบเป็น ออกแบบสปอร์ตสปอร์ต กึ่งอ่าออฟโรดอะไรพวกนี้นะครับผม นะฮะเดี๋ยวมาไล่กันเลยอันนี้เพิ่งของใหม่หมดเลยนะครับแต่งมาคือไปทำมาใหม่หมดเลยนะครับผม ก็หลอดไฟหน้าที่เห็นก็เป็น แอล อี ดี นะครับ อ่าหลอดไฟหรี่เนาะสองข้างนะครับผม แล้วก็แก๊ปหลังคานะครับผมนะฮะ แก๊ปหลังคาซื้อใน Shopee อ่าประมาณ สามพัน เท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้นะครับผม หลอดก็ไปซื้อที่ คลองถมนะครับคลองถม ไฟหน้าก็เป็นอ่า แอล อี ดี นะครับผมแต่ผมไม่ได้เปิดให้ดูเนาะนะครับไล่มันมาเลยนะฮะแล้วก็กาบข้างนี่นะครับกาบข้างเก้านิ้วนะครับผม กาบข้างเก้านิ้วไปติดมารู้สึก จะ สามพันห้าร้อย นะครับรวมติดตั้งด้วยเนาะเก้านิ้วนะครับผมแล้วก็แม็กนะครับใหม่หมดเลยนะฮะแม็ก อ่า ขอบสิบแปดนะครับผม Oasis นะฮะ อ่า อ่ายางเท่าไหร่เนี่ยสองหกห้าทับเจ็ดสิบนะครับ อาร์ สิบหก นะครับผมผมใช้เป็น อ่า ยางเรียบนะครับผมเป็นใช้ถนนเรียบนะครับเคยใส่เป็น เอ ที มาแล้วนะครับที่เป็นอ่าที่เป็นยางแบบเป็นโหดๆนะครับ <laughs> ขับไปแล้วนี่ หนวกหูนะฮะนรกกินนะครับผมนะฮะ ก็เปลี่ยนเป็นยางลายเรียบมานะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะข้างๆแล้วก็ข้างบนก็ ของแต่ง Shopee หมดเลยนะไอ้คานหลังคาที่เห็นข้างบนนั้นก็ สั่งในแอป Shopee นะครับเอาเป็นเทป สาม เอ็ม แปะไว้เฉยๆนะฮะบรรทุกอะไรไม่ได้นะครับไว้สวยงามเฉยๆเนาะนะครับผม อ่าก็ นี่ไฟข้างหลัง ที่เห็นนี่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 นำเหนือเลยนำเหนือเลยนะครับใครอยากรู้ว่าสั่ง เอ่อ ตรงร้านไหนอะไรยังไงทักมาได้นะครับนี่นะฮะอันนี้ผมเปิดไฟไฟหรี่ไว้อยู่เนาะสวยนะครับสว่างด้วยแล้วก็ใส่ได้ไฟไม่เตือนนะครับผมนะฮะไม่มีไฟไฟค้างด้วยตัวนี้ดีมากนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวด้วยนะครับนี่นี่นี่ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวนะครับนี่ครับไฟตรงนี้นะฮะ สวยงามนะครับผม อ่ามีอะไรอีก อ่าท่อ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 นี่นะครับท่อ นี่ครับท่อตาชายนะครับผม คลองอะไรนะคลองสองนะครับท่าตาชายคลองสองนะครับท่อก็ รวมติดตั้ง ก็เท่าไหร่อ่ะ อ่าหกพันห้านะครับผมรวมติดตั้งนะครับก็ทั้งเส้นเลยนะครับเดี๋ยวเมื่อคืนเราไปลุยฝนมานะครับ นี่นะท่อ ไล่มาข้างในเลยไม่เห็นไม่เห็นนะ นี่นะครับไล่ไปข้างในเลยท่อ ครับ นี่ หม้อพักไหนวะ นี่นะครับหม้อพัก อะไรข้างในเดี๋ยวนะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ข้างใน ข้างในก็ อ่าเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ก่อน ข้างในก็ มีอะไรบ้างอ๋อเบ้ากุญแจนี่นะครับนี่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  เบ้านะครับเบ้าสั่ง นะครับอันเดิมอันเดิมมันจะเป็นทุเรศทุเรศเนาะอันนั้นที่ไปสั่งใส่มานะครับเบ้าก็ประมาณ อะไรเจ็ดแปดสิบบาทนะครับตัวนี้มันสะท้อนแสงกันนะกลางคืน ขึ้นรถมาก็ มีอันนี้เป็น เป็นจอเสริมอ่อพวก จี พี เอส นะครับผมนะฮะตัวนี้ดีมากนะครับดีมากฟังก์ชันดีมากนะฮะก็ Shopee เหมือนกัน อันนี้ก็ Shopee เหมือนกันนะครับจอเก้านิ้ว เปลี่ยนมาแล้วนะครับอันนี้ก็ Shopee เหมือนกันนะฮะ แอปส้มแอปส้มแอปส้ม นะครับผมเครื่องเสียงนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้ากงหน้ากากก็ซื้อพร้อมพร้อมกับไอ้ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยจอ Android เสียอย่างเดียวตอนนั้นซื้อ อ่า เป็นแรมแรม แรมสี่ ROM อะไรสักอย่างอะไรมันช้านิดนึงนะครับแต่ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ผมก็เวลาขี่รถจริงๆก็ เปิดแต่เพลงในไอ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 อะไรนะแฟลชไดรฟ์นะครับผมแต่ว่าเปิดเพลงในแฟลชไดรฟ์มันทำงานได้ไอ้นี่อยู่แล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวนะฮะไม่มีเพลงแทรกวะ เดี๋ยวนะฮะ เอ่อ อย่างอื่นก็ ความเร็วมันก็ดู YouTube อะไรอย่างนี้มันก็จะโหลดโหลดนิดนึงเนาะนะครับโหลดโหลดนิดนึงนะฮะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรก็ไปเปลี่ยน ไฟตัวนี้นะครับไฟตรงกลางนะครับ อันนี้ก็ กล้อง กล้องรอรอของอยู่ยังไม่ได้ติดนะฮะ นะครับประมาณนี้นะครับพวก จอพวกเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงก็ติด sub box นะครับผมเนาะ sub box ไม่ได้ มันไม่ได้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ เอ่อไม่ได้ทำแบบเครื่องเสียงแบบดังจนเกินไปนะครับผมผมทำเป็นแบบพอดีพอดีเนาะนะครับผมไม่ได้เอาแบบโอ้เปิดทีนึงลั่นทุ่งอะไรพวกนั้นนะครับฟังสบายสบายนะครับผม อ่ะโยกมาฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้จะ เยอะแยะไปหมดเลย <laughs> อันนี้ก็เอ่อวัดแบตเตอรี่นะครับสำคัญมากเลยนะฮะเนี่ยตัวนี้นะครับผม ใครที่มีรถควรจะติดไว้นะครับเนี่ยวัดไฟไฟแบตเตอรี่ว่าไฟแบตเตอรี่มีอยู่เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ กล่องดันรางนะครับผมคันเร่งไฟฟ้าดันรางนะครับ อันนี้ก็วัด boost นะครับวัด boost หน้าดำนะครับ นี่นะฮะของใหม่หมดเลยนะครับนี่ นี่นะครับ ของใหม่หมดเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม ก็รายละเอียดใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ สะกิดเข้ามาถามได้นะครับผมนะฮะ แต่งไปตามใจ <laughs> ตามใจที่ต้องการนะครับ ครับอันนี้ก็เออผมมี อ่าเดี๋ยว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 ยังไม่หมดนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะปิดก่อน อ่าผมเพิ่งเปลี่ยนไออินเตอร์ไปนะครับเปลี่ยนท่อกับอินเตอร์ไปเนาะนะฮะพี่คนไหนสนใจท่อนะครับ ท่อเพิ่งถอดออกจากรถเลยแล้วก็อินเตอร์นะครับอินเตอร์ นี่นะฮะอินเตอร์ เห็นไหมอินเตอร์นะครับอินเตอร์ก็เพิ่งถอดออกจากรถนี่แหละ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับอินเตอร์ยังใหม่กริกอยู่เลยนะฮะรถผมขับขับน้อยด้วยนะครับผม ใช้น้อยด้วยนะฮะใครอยากได้อินเตอร์ทักมาได้นะครับนี่ อินเตอร์เดิมๆติดรถนะครับ บี ที ห้าสิบ นะครับ บี ที ห้าสิบ Ford นะครับผมท่อก็เหมือนกันนะครับ บี ที ห้าสิบ Ford ใส่ได้เหมือนกันนะครับนี่นะท่อไม่มีผุไม่มีอะไรเลยนะฮะท่อยังใหม่อยู่เลยนะครับผมเนาะเพิ่งเปลี่ยนออกมานะครับอ่าแล้วก็ อ่า อ่าเดี๋ยวพามาดูข้างหน้านะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ มาครับผมเปิดฝากระโปรงขึ้นมาก็ จะเห็น ชุด อ่า ก็เรียกว่าอะไรนะ ชุดอินเตอร์นะครับผมชุดอินเตอร์นะครับ อินเตอร์ อ่าติดที่อ่าร้านอะไรนะชนที่ชลบุรีนะครับ <laughs> ผมลืมชื่อร้านเขาไปแล้วทำดีมากเลยนะครับร้านนี้ งานเก็บดีมากนะครับ นี่นะฮะอินเตอร์นะครับอินเตอร์อยู่ข้างหน้านี่ครับ เป็นอินเตอร์ยี่ห้ออะไรยี่ห้อยี่ห้อซูเปอร์หรืออะไรเนี่ยแหละนี่นะอินเตอร์ รอๆเลยนะครับ แต่ถ้าอยู่ที่แบบสว่างสว่างมันจะเห็นอินเตอร์เลยเนาะ จะเห็นอินเตอร์มันเงาเงาเลยขึ้นมาเลยเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้ว ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ดู ทรงแบบ มันมันคือถ้าใส่กาบ อ่าไอไอไออะไรนะซุ้มซุ้มซุ้มล้อนะครับใส่ซุ้มเก้านิ้วมันจะรถมันจะ เอ่อมันจะดูใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมแล้วก็ต้องใส่เป็นล้อล้อที่ option ที่มันล้นๆหน่อยนะแล้วก็ไปใส่ ไอไอไอ ไอกาบข้างซุ้มล้อให้เป็นเบอร์ใหญ่นะครับถ้าดูถ้าดูท้ายเนี่ยอ่าถ้าดูท้ายเนี่ยถ้าถ้าเราขี่อยู่ข้างหน้าเนี่ยสมมติว่าถ้าเราเป็นคันท้ายมองไปมันจะรถเราเป็น มันจะใหญ่ขึ้นเลยนะครับผมนะฮะเหมือนพวก แรปเตอร์พวกนี้เลยนะฮะนะครับผมมันจะท้ายมันจะดูใหญ่นะครับดูใหญ่ดูบึกบึนนะครับผมเนาะ ผมลองให้เพื่อนผมขับแล้วผมไม่ใช่เพื่อนละผมลองให้แฟนผมขับ ขับไปข้างหน้าแล้วผมก็ขับรถเก๋งแฟนผมตามนะครับมันจะดูคันใหญ่เบิ่มเลยนะครับ คันใหญ่เบิ่มเลย ดูท้ายมันจะล้นเต็มเต็มเลยนะครับมันจะไม่ดูแบบ ล้อมันเขินๆหรือว่า เอ่อ ยังไงอะมองแล้วมันจะ มันจะไม่ มันจะยังไงอะล้อมันจะไม่สมดุลนะครับนะฮะแต่ถ้าใส่ตัวนี้ไปล้อมันเป๊ะกันพอดีเลยนะครับผมนะ นี่นะฮะมองจากข้างๆไป ทำให้รถใหญ่ขึ้นเลยนะครับผมล้อก็สวยนะครับ ดูแล้วบึกบึนขึ้นมาเยอะเลยเนาะ นะครับ ประมาณนี้ละกันครับผม โอเคครับ